จริงๆแล้วก็บ่ค่อยเชื่อดอกแรกๆนะครับเนาะหมู่เขามาเล่นน้ำยามใดเขาก็บอกว่าให้ฟ้าวทำเนาะทั้งก็ไปเห็นประจักษ์นำสายตานำแล้วล่ะว่าหมู่เฮ็ดได้จริงนะครับเนาะเขาเฮ็ดก่อนเขาก็ได้เดือนละเป็นล้านแล้วล่ะเนาะมันขยายพันธุ์ไวนะครับเฉลี่ยแล้วปีหนึ่ง3รุ่นนะครับเขาจะออกลูก3รุ่นจะมีพ่อค้ามารับพ่อค้าแย่งกันพอละหรือไม่คันเฮามีหลายเฮาคัดดีๆ search ใน Google คำว่าลานประมูลรังนกนางแอ่นเนาะลานอยู่ไสเฮาก็ไปเข้าลานประมูลอยู่หั่นล่ะครับบ่ตันครับเรื่องราคาแล้วแต่เกรดดีก็ 20,000 กว่านะครับถึง 30,000 กว่า 40,000 50,000 ก็มีขยายพันธุ์ไว้ครับดีบ่ดีบ้านหนึ่งก็จะมี 2-3 หลัง 4-5 หลังไปเรื่อยๆนะครับเพราะมันสิแพร่ไว้นะครับยิ่งกว่าแชร์ลูกโซ่อีกนะครับผมขอแนะนำพี่น้องเนาะข้าราชการวัยเกษียณหรือว่าผู้สูงอายุบ่มีแห้งไปเกี่ยวหญ้าเกี่ยวยุงนะครับแนะนำให้เลี้ยงนกดีกว่าเนาะฮอดลูกฮอดหลานครับเป็นหลังใหญ่ผมก็ว่ามันสิได้เดือนละหลายแสนเนาะเดือนละเป็นล้านพอละนะครับเนาะเฉลี่ยเดือนหนึงก็40,000ขึ้นได้แล้วนะครับเนาะ
แนะนำตัวนะครับ
สวัสดีครับผม นายปริชาติพิมพ์ผู้นะครับอยู่ บ้านหนองเข็งนะครับตำบลดงสิงห์อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม ตอนนี้ก็เฮ็ดบ้านนกนางแอ่นนะครับอยู่บ้านหนองเข็งเฮาเนี่ยนะครับเนาะนะครับ
จุดเริ่มต้นของการเลี้ยงนกนางแอ่นครับ
พอดีผมมีเพื่อนอยู่ทางใต้นะครับกับเพื่อนอยู่ทางมาเลแหละเขามาเล่นน้ำเขาก็ว่าร้อยเอ็ดมีนกนางแอ่นเพิ่นมาเพิ่นก็เหลียวเบิ่งฟ้าเนาะคนใต้เพิ่นก็ว่าอ้าวนกแอ่นกินรังเนาะความคิดผมในใจก็ว่านกแอ่นกินรังหยังกับนกอีแซวบ้านตูตัวนกแอ่นมันก็อยู่ทะเลเหมือนตัวนะครับนี่คือความคิดเบื้องต้นที่แรกนะครับผมจริงๆแล้วก็บ่ค่อยเชื่อดอกแรกๆนะครับเนาะหมู่เขามาเล่นน้ำยามใดเขาก็บอกว่าให้ฟ้าวทำเนาะเกรงใจหมู่เอาไม้สยาแดงมาให้ก็โอนเงินไปเขาเขาก็เอามาให้ทั้งก็ไปเห็นประจักษ์นำสายตานำแล้วล่ะว่าหมู่เฮ็ดได้จริงนะครับเนาะเขาเฮ็ดก่อนเขาก็ได้เดือนละเป็นล้านแล้วล่ะเนาะก็เลยเฮ็ดนะครับ จริงๆเฮาบ่ได้ไปซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับเนาะเปิดเสียงแล้วเขาก็มาเฮาก็แค่ เอาไม้สยาแดงตีลังเฮ็ดอาคารให้มันมืดมีอุณหภูมิ ที่บ่ร้อนบ่หนาวเกินไปมันก็เข้ามาอยู่แล้วมันขยายพันธุ์ไวนะครับ ปีหนึ่งก็3หุ่น3หุ่นส่วนมากมันออกเป็นคู่เนาะคือยังเห็นนั่นแหละ 6-7 เดือน ลูกเขาก็จะเป็นหนุ่มเป็นสาวกับผสมพันธุ์กันอีกนะครับมันก็เลยขยายพันธุ์ไวนะครับผมการดูแล บ่ได้ดูแลหยังเลยนะครับเนาะก็เบิ่งแต่อุณหภูมิให้เขา เฮ็ดโรงเรือนให้เขาแค่นี้เนาะอาหารก็บ่ได้ให้เด้นะครับอาหารบ่ได้ให้เลยนะครับเขาหากินเองนะครับ
ครับ
วัคซีนก็บ่ได้หยอดเฮ็ดแล้วสำบายยังนี่ก็ถือว่าเขาก็เป็นเทพอีกอย่างหนึ่งแหละเนาะบ่ฮู้ว่านกมีกี่ร้อยกี่พันชนิด มีชนิดเดียวนี่เนาะที่อันน้ำลายเขาเป็นสารอาหารให้เพื่อนมนุษย์กินได้นะครับเนาะ
ช่วงเวลาเก็บเกี่ยวล่ะเก็บห้างจังซี่ไหมครับ
อ๋อเฉลี่ยแล้วปีหนึ่ง3รุ่นนะครับเขาจะออกลูก3รุ่นปีหนึ่งนะครับเขาก็จะเฮ็ดห้างแล้วก็ไข่แล้วเขาก็หมอบแล้วก็ออกฟัก กินเวลาไปก็สิ3เดือน3เดือนต้นๆนะครับเริ่มตั้งแต่เฮ็ดห้างนะครับผม
เราพวกศัตรูล่ะครับ
อ๋อศัตรูเขาก็จะมีเฮาก็ค่อยเบิ่งนะครับพวกงูเขียวนะครับกับแจ้พวกเหยี่ยวพวกนกฮูกก็ประมาณนี้แหละครับก็สอดส่องเบิ่งให้เขานำจักหน่อยนะครับอย่าให้มีกับแจ้อย่าให้มีงูเขียว หลักการของระบบเสียงเนาะจริงๆระบบเสียงของผมเนี่ยอาจจะมีอยู่2เสียงนะครับก็จะมีเสียงนอกกับเสียงในเสียงนอกก็จะเป็นการ เรียกหาครูเนี่ยแหละเนาะครับเปิดเสียงนอกไว้ก็จะเป็นการเอื้อนหาครูแล้วเราก็จะมีเสียงในเสียงในก็คือเสียงแม่กับลูกเขาก้อมกันนะครับแต่ทางใต้ก็เจ้าก็จะมีเสียงน้ำอีกเสียงหนึ่งนะครับเป็นเสียงที่3ทุกอย่างก็จะเป็นระบบ real time เนาะตั้ง timer ไว้นะครับอยากไปเที่ยวไปหยังจักอาทิตย์2อาทิตย์ก็ได้นะครับทุกอย่างมันเป็นระบบ real time เบิดนะครับผม
รูปแบบการขายในฟาร์มหรือว่าการตลาดล่ะครับ
อ๋อการตลาดนะครับตอนนี้จะมีพ่อค้ามารับพ่อค้าแย่งกันพอละหรือไม่คันเฮามีหลายเฮาคัดดีๆนะครับเฮาก็จะ search ใน Google ก็ได้ใส่ศัพท์คำว่าลานประมูลรังนกนางแอ่นเนาะมันก็จะขึ้นในมือถือเฮาลานอยู่ไสเฮาก็ไปเข้าลานประมูลอยู่หั่นล่ะครับบ่ตันครับนะครับบ่ตันเรื่องราคาคันแล้วแต่เกรดนะครับคันเกรดดีก็ 20,000 กว่านะครับถึง 30,000 กว่า 40,000 50,000 ก็มีแล้วแต่เกรดนะครับผมก็ซื้อขายเป็นกิโลนะครับลังสวยๆงามๆแสะขายเลยก็ กิโลละ 20,000 นะครับ 20,000 นะครับถ้าเกรดดีคัดดีๆก็คือผมว่าล่ะนะครับ 25,000 ถึง 35,000 นะครับถ้าเกรดพรีเมียมสวยๆพร้อมตุนได้เลยก็ 4-5 หมื่นก็มีนะครับ
ปัจจุบันเลี้ยงในบ้านนกนี่พื้นที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ของผมอยู่ประมาณ7 คูณ 14นะครับผู้มีตังก็เฮ็ดโรงใหญ่เฮ็ด 2-3 ชั้นก็ได้ถ้าผู้มีตังเนาะสำหรับผู้บ่มีทุนก็มีบ้านเก่าตึกเก่าโกดังเก่าก็ได้เนาะลงทุนบ่หลายนะครับมี 2-3 แสนก็เฮ็ดได้ ถ้ามีตึกเก่าโกดังเก่านะครับเนาะลงทุนบ่หลายดอก
ตั้งแต่เลี้ยงมานี่จักเดือนแล้วครับ
ผมเลี้ยงมาปี 5 เดือน 6 เดือนเนี่ยแหละนะครับเนาะนะครับตอนนี้ก็เก็บได้แล้ว2 กิโลต่อเดือนเด้นะครับเก็บทุกเดือนนะครับตอนนี้เก็บทุกเดือนแล้วนะครับส่วนมากผมก็จะแบ่งไปขายน้ำแล้วก็ไปตั้งโรงทานทำบุญน้ำเนาะให้ผู้สูงอายุนะครับให้คนป่วยผู้ใดเจ็บเป็นเอ็นอุ่นแวะมาก็เฮ็ดทานน้ำเพราะเฮาได้มาฟรีเฮาก็แบ่งปันน้ำนะครับผม
เฉลี่ยรายได้เดือนหนึ่งนี่ประมาณจักบาท
เฉลี่ยเดือนหนึ่งก็40,000ขึ้นได้แล้วนะครับเนาะ
ข้อดีของการเลี้ยงนกนางแอ่นนี่ดีจั่งใดครับ
ข้อดีของการเลี้ยงนกนางแอ่นก็คือหนึ่งเฮาให้เขาขยายเผ่าพันธุ์เนาะมันเฮาได้บุญเด้บ่ได้ฆ่าเขา น้ำลายเขาลั่งเขานี่คือเขาบ่เอาเด้ครับ คันเฮาบ่เอาเขาก็ต่อลั่ง2ชั้น3ชั้นเป็นคอนโดเฮาบ่ได้ไปทำบาปนะครับให้เขาได้ที่พักที่เพียงได้อาศัย คันเฮาบ่เฮ็ดบ้านให้เขาเขาไปอยู่นำต้นตาลจังว่าแล่นหรือว่างูเขียวกับแจ้ขึ้นไปกินเขาเนาะนะมันก็สิบ่ค่อยขยายพันธุ์ขยายพันธุ์ไว้ครับดีบ่ดีบ้านหนึ่งก็จะมี2-3หลัง4-5หลังไปเรื่อยๆนะครับเพราะมันสิแพร่ไว้นะครับยิ่งกว่าแชร์ลูกโซ่อีกนะครับผม
มุมมองของการเฮ็ดอาชีพดีจั่งใดครับ อาชีพนี้
อาชีพนี่ผมว่ามันเป็นการก้าวกระโดดนำเพราะมันแพร่ไว้ไหมนกคู่หนึ่งจากมหาลัยเกษตรศาสตร์เนาะเพิ่นวิจัยว่านกคู่หนึ่ง3 ปีนี่มันสิได้41คู่บัดนี้ผมมาคำนวณเบิ่งห้วยจังผมตอนนี้มี400ลังขึ้นแล้วคูณด้วย41มันก็สิตกเกือบ 20,000 ลังเนาะโอ้ย 20,000 ลังมันสิเป็นเงินเท่าใดเนาะคิดขำๆดอกว่าเนาะมันสิแพร่ไว้เด้นะครับแพร่ไว้ครับน่าลงทุนครับผมลงทุนทีเดียวฮอดลูกฮอดหลานเลยครับผม
ช่องทางการติดต่อครับ
ช่องทางการติดต่อนะครับเนาะ TikTok ก็สิทธิ์นายกเคนะครับแล้วก็ Facebook นะครับปริชาติพิมภูหรือโทรมาปรึกษาพร้อมที่คำแนะนำนะครับ099นะครับ616 7426ครับผม